ใคร
ต้องบอกก่อนนะว่า
อ่า
ถ้าท่านฮุนเซนอนุญาตให้เราเลือกตั้งได้
โอ้อันนี้เยี่ยมมาก บรรดานักเลงเขาบอกแล้ว
ต้องขออนุญาตท่านฮุนเซนอย่ายิงมานะ
อยู่ที่คุณเซนอย่ายิงมา
ถ้ายิงมาก็เป็นอัยการศึก
เรียบร้อย
ต้องเลื่อนเลือกตั้งทันที
ใช่ทันทีเลยฮะ
อันนี้ต้องขออนุญาตท่านก่อนขอให้เราเลือกตั้งก่อนนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ค่อยว่ากัน
อืม
ตอนนี้ ข่าวก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนี่
ครับ
ฮุนเซนบอกว่า เลิกก็ได้แต่ต้องคืนที่ยึดแล้วทั้งหมดให้เขา
อืม
นี่เป็นไปไม่ได้ละ
อืมอืม
สองข่าววันนี้บอกว่า เริ่มเข้ามาถึง350อีกละ
อ่า
เริ่มส่งกำลังเข้ามาแล้ว
อ่าใช่
ก็เลยจะขออนุญาตก่อนนะครับขอเราเลือกตั้งก่อนได้ไหม
เออ นะเดี๋ยวค่อยซัดกัน
ใช่ไหม ตอนนี้ ถ้าเราเป็นฮุนเซน
ครับ
เลือกตั้งครั้งนี้เอาประชาชนมาเป็นนายก ดีกับฮุนเซนแค่ไหน
เออ
ทหารมีไว้ทำไมเอ๊ะ
อืม
ก็น่าจะดีกับเรานะฮุนเซน
อ่าอ่า
หรือ ถ้าเป็น พวกจังหวัดใกล้บ้านเราบุรีรัมย์
อ่า อ่า
ก็น่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ก็น่าจะดี
อ่า
หรือจะเป็น ยศ นัน
ก็เชื้อสายทักษิณอ่า
ก็ทักษิณอีกโอ้โหเพื่อนเราเพิ่งไล่ ลูกทักษิณออกไป
อ่า
จะดีเหรอ
อ่า
ตอนนี้มันอยู่ที่คุณฮุนเซนจะว่ายังไงล่ะใช่ไหม
ฮุนเซนละ อ่า
ก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนว่าขอเราเลือกตั้งก่อนเถอะ
อ่า
ถ้ายิงเข้ามาก็ได้เลื่อนเลือกตั้งแน่
แน่นอนเลยครับแน่นอน
นะฮะแต่ถามว่าถ้ามีเลือกตั้ง
ถ้ามีเลือกตั้ง
ใครจะมา วันนี้ส้มประกาศไปแล้วว่า
อ่า
ไม่ขอจอยกับน้ำเงิน
เออ
ชัดเจน เพราะว่าถ้าประกาศว่าเลือกตั้งจะจอยก็แปลว่าตัวเองฆ่าพรรคตัวเองเลยเพราะว่าตัวเองทำผิดคราวที่แล้ว
อ่า ใช่
คือไปหนุนอนุทินขึ้นมาใช่ไหม
โอ้โห อยู่ดีๆหวย
คนมันอกหัก
ออกเลย เออ
คนมัน ใครที่เขาชอบพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
เขาคือเขาไม่ชอบพรรคภูมิใจไทย
อ่าถูกต้องเลยฮะ
ใช่ไหมตอนนี้มันเหมือน
ฮะ
ผู้หญิงที่เรารักเนี่ย
อืม
ส่งดอกกุหลาบไปให้ ศัตรูเราอะ
เออ
นะมันก็ต้องคลางแคลงใจตอนนี้มาแก้ตัวยังไงมันก็ยังกระดากกระดากอยู่
อืม
ก็อันนี้ก็ทำให้พรรคส้มเนี่ย มีปัญหาในเรื่องความรู้สึก
อืม
อันที่สอง มาร์คเปิดตัว
อ่า
พอมาร์คเปิดตัวนี่มันเป็นคะแนนกระแสด้วยกันเนี่ย
อ่า
ถ้ามาร์คได้ล้านคันนี้ก็ต้องขาดทุนล้านหนึ่ง
เออใช่ใช่
ถ้ามาร์คได้2 ล้านคันนี้ก็ต้องขาดทุน 2 ล้าน
คุณสองล้านใช่
อ้าวไม่เป็นไร นี่ก็ทำให้กระแสของพรรค ประชาชนเนี่ย กระเทือนละ
อืม
อ้าวทักษิณติดคุกอีก
เออ
เอาทักษิณติดคุกก็แปลว่าทักษิณไม่ปรองดองกับพวกเจ้าพวกอนุรักษ์นิยมไม่ได้แล้วสิ
อ่าอ่า
ใช่ไหม แปลว่าทักษิณโดนพวกอนุรักษ์นิยมรังแกแล้ว
ใช่
คะแนนที่เคย ไปอยู่กับ พรรคประชาชน กลับมาหาทักษิณอีก
เออ
กลับมาหาทักษิณอีกเพราะว่าพวกคะแนนที่หายไปจากพรรคประชาชนเนี่ยจะไม่ไปภูมิใจไทยเด็ดขาด
โอ้เด็ดขาดอันนี้เด็ดขาดฮะ
นะเพราะแล้วก็กลับมาทางนี้เพราะฉะนั้นฝั่งกระแสเนี่ยกลับมี3ค่ายแล้วเมื่อก่อนมันมีอยู่ค่ายเดียว
อืม อืมใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูตามนี้ตูมปั๊บเลือกตั้งเสร็จมา ถ้าไปถามว่าวันนี้ในตลาดการหาเสียงเนี่ยเป็นยังไง ก็ปรากฏว่า พรรคประชาชนเขาหาเสียงแบบกระแสอยู่แล้ว
อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทยนี่คือกระสุนอยู่ละ
อืม
แต่มันพรรคที่มันกึ่งระหว่างกระสุนกับกระแสคือพรรคชาติไทยพรรคเพื่อไทย
อืม
มีทั้งกระสุนกระแส
อ่าผสมกันไป
ใช่ไหมฮะ ผสมนี่มันแยกส่วนชัดเลยกระแสก็ไปทางหนึ่งกระสุนไปทางแต่กระแสกระสุนมีอยู่พรรคหนึ่งเขาได้เปรียบเลยเขามีสอง ก็เป็นไฮบริดอะ
เออไฮบริดไฮบริด อันนี้ทันสมัยเรียกไฮบริดไฮบริดใช่
ใช่ไหม มันยังก็วิ่งได้ไกลกับชาวบ้านเขานะน้ำมันมันก็
ใช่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 
เปลือง
อ่า
แล้วก็วิ่งได้แค่น้ำมันหมด
อ่า
รถไฟฟ้าวิ่งแค่หมดก็เปลืองน้อยกว่าแต่วิ่งได้สั้นกว่า
อ่า อ่า
อันนี้ไฮบริดเนี่ย
ไฮบริดใช่
วิ่ง 1,700 ผสมกันสองเครื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสนามเลือกตั้งตอนนี้ไฮบริดก็ได้เปรียบ
อืม
ไฮบริดได้เปรียบแล้วพอไปเช็คเรื่อง ที่เขาออกไปดูแล
อืม
การส่ง เสบียงกลางต่างๆไปยังไอ้หน่วยเลือกตั้ง
อืม
แต่ละจุดแต่ละจุดก็ปรากฏว่าตอนนี้ ที่ออกไปแบบว่า มีน้ำมีนวลมากที่สุดก็พรรคเพื่อไทย
อืม
ที่ส่งไปแบบมีน้ำมีนวลหน่อย
ครับ
ส่วนพรรคของธรรมนัสพรรคของคุณเนวินเนี่ย ยังอยู่ลักษณะที่ว่า กดอยู่
อืม
เขาอาจจะรอวันที่11 มกราหลังจากเลือกตั้งท้องถิ่น ถึงตอนนั้นใครชนะใครแพ้ไม่รู้แต่คนชนะจะได้รับการประเมิน
อืม
เพราะว่าพวกนี้เขาต้องหาเสียงอยู่แล้วใช่ไหมเพิ่งหาเสียงหยกๆแล้วพอได้เป็นผู้ชนะในวันที่11
ครับ อืม
มกรา มันก็คือง่ายที่จะลงไป เข้าไปเดินในห้างแล้วซื้อของใหม่อ่ะมันง่ายมันเร็วอ่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เขาว่าทุกคนก็ใช้ก็รอไว้ก่อน
อืม
มันก็คือยังไม่ชัดเจนแต่พอหลังจากนี้ไปแต่นี้พอดูแล้วว่าสภาพวันนี้นะ เราจะเห็นว่าพรรคน้ำเงินพรรคแดงพรรคแดงเนี่ยเขาบอกเข้ารวมกับใครก็ได้
อืม
พรรคน้ำเงินก็ยังไม่มีทีท่าแต่มีลักษณะปณีประนอม แดงกับน้ำเงินตอนนี้มีลักษณะปณีประนอมกัน
ครับ
แล้วก็เขามีพ่อเขามีสื่อ รักหรือสื่อคนกลางเนี่ยคือธรรมนัส
อืม
ธรรมนัสสามารถเชื่อมเนวินกับทักษิณได้
อืม
แล้ววันนี้ไพ่มันเปิดถ้วยแล้วอ่ะ
อืม
ก็สู้แค่พรรคประชาชน
อืม
ถ้ามันไม่ถึง250ก็เหลือแต่เราแล้ว
ครับ
ก็เราก็คือแดง
อืม
ธรรมนัส แล้วก็น้ำเงินซึ่งมันก็คือไทยรักไทยเก่าหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นไทยรักไทยเป็นเพื่อไทย
อืม
ในสถานการณ์แบบเนี้ย ดูออได้เนี่ย
อืม
เขาตกลงก่อนเลือกตั้ง
อืมใช่ใช่
เขาคุยกันก่อนเลือกตั้งแล้วเขาไม่เพราะว่าถ้าคุยหลังเลือกตั้งเงินมันหมดเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะพอต้องไปสู้เบียดกันเองแล้วไปบวกพอไปเบียดกันมากๆพรรคประชาชนก็จะแซงขึ้นมา
อ่า เออ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สู้กัน พรรคประชาชนก็จะถูกกลบ
อืม
เพราะในการแบ่งพื้นที่ ในการที่หาเสียงเนี่ยโอเคมันลงพร้อมกันหมด
อืม
แต่ นาทีที่ต้อง เติมสรรพกำลังเข้าไปเนี่ย ไปที่จุดที่โดดเด่นที่สุด
อืม
เพื่อให้ฝั่งเนี่ย มีมากกว่า250เพราะตัวเลขในการทำโพลมันชัดเจนอยู่แล้วว่า ถ้าพรรคแดงกับพรรคส้มรวมตัวกันเนี่ยมันทะลุ250ไปแล้ว
อ่าใช่
ไปถึง 300แน่นอน
ใช่ใช่ครับครับ
นะฮะแต่นี้ ถ้าเราเป็นพรรคแดง เราไป สนับสนุนพรรคส้ม
อืม
สีส้มกับสีแดงผสมกันมันไม่ได้ออกเป็นสี แดงกับส้มมันออกเป็นสีเขียวขี้ม้านะ
เออ <laughs> มาเลย
ถ้าส้มกับแดงบวกกันนี่มันเป็นเขียวขี้ม้าทันที
<laughs> เออเมื่อกี้มาเลยมาเลย
มันฆ่าแม่สีหมด
เออ
มันไม่ใช่สีอย่างที่แดงขาวน้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงินรวมกันนะ
อ่า
มันคนละแม่สี
อืม
อันนี้ออกเป็นสีนู่นเลยแต่ถ้า
อืม
แดงน้ำเงินไปรวมกัน
อืม
ใส่ขาวอันนั้นก็เป็นสีธงชาติพอดี
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่า
ค่ะ
เดูตามเนี้ย น่าจะเป็นยศนัน
อืม
นะหนึ่ง ไม่คนไม่ยีเพราะไม่เคยเห็น
เออใช่
ถ้าหนูก็โอ้โหอีกเรื่องรถนะไอ้เรื่องเครื่องบิน เรื่องน้ำก๊อก
อืม
เรื่องเขาก็โดง
อืม
เรื่องลูกไปปั๊มโรงงานไฟฟ้า
เออ
มันเป็นคิวหมดเนี่ย
ครับ
หนูเองก็บอกว่าเขาอยู่ไปเดือดร้อนเป็นนายกก็เป็นแล้วอ่ะเพื่อชาติตระกูล
เออ เป็นแล้วได้แล้วเออ
ก็เป็นแล้ว วันนี้อันดับต่อไปไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฉันก็ขอไปนั่ง
อืม
กระทรวงไหนก็ได้
ใช่
นะผมว่าหนูเนี่ยก็คงจะเบื่อการทำสงครามเพราะหนูไม่ใช่พวก ทุกนี้ไม่ใช่พวกทุกนิยมอ่ะ
fighter เออไม่ใช่พวก fighter เออเออเออใช่
เขาเป็นพวกสุขนิยมเพราะอะไรที่มันเครียดปวดหัวถูกด่าถูกผลักเงี้ย ไม่ใช่วิสัยของ คุณอนุทินเขา
เพลย์บอย
ไม่ใช่
เออ
เขาไม่ใช่เพราะนั้น
เขาเพลย์บอย
แล้วสไตล์นี้ก็เหมือนกับ จิตวิญญาณของพรรคอ่ะคือเนวิน
อืม
ก็เขาก็หลบไปเลยเขาก็ไม่สู้เอ้ามันหนัก
เออ
กูเป็นเป้ากูไม่สู้อ่ะกูไปเล่นข้างหลังดีกว่า
เออ อืม
เพราะนั้น คราวหน้าเนี่ยพรรคน้ำเงินอาจจะหลบให้พรรคแดง
อืม
แล้วอาจจะผมว่าคุยกันแล้วนะผมว่า เพราะว่ามันแค่หัวกับก้อยอ่ะ ถ้าทะเลาะกันไปเขาก็มา ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รักกันเขามาแน่
อืม
พอมาแน่ในการเมืองมันไปอีกอย่างเลยนะ
ใช่ใช่
ถ้าพรรคประชาชนมี270 300นี่เราประเมินสถานการณ์ไม่ถูกแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเขาก็จะเป็นก็จะผ่าตัดซ้ายขวาหน้าหลัง วางมีดเป็นไปทุกระบบเลย
อืม
นะยุ่งเหยิงมากมาย ผมก็ว่า ขณะนี้เลือกตั้งเนี่ยผมเปิดถ้วยแทงเลย ไม่อนุทิน ก็ยศนันท์
อืม
แต่ผมว่าอนุทินหลบ เพราะดูจาก การหาเสียงช่วงเนี้ย สีน้ำเงินเขาแผ่ว
แผ่วใช่แผ่ว
เขาไปพึ่งบ้านใหญ่เยอะแล้วบ้านใหญ่ก็
อ่า
จะไม่ได้ความนิยมอย่างพอเพียงนะใครที่บอกว่าพรรค
ยังใช่
ภูมิใจไทยจะได้ถึง150เก้าอี้เนี่ย
อืม
เมื่อถ้ามาวางเงินกับผมก็ผมว่าวางกันเป็นเก้าอี้เก้าอี้ไปเลยเนี่ย <laughs> นะ
<laughs>